ต่อมลูกหมากโตกับสามเรื่องที่ผู้ชายทุกคนควรต้องรู้ หนึ่ง ใครเข้าข่ายเสี่ยงต่อมลูกหมากโต โดยทั่วไปต่อมลูกหมากจะหยุดการเจริญเติบโตหลังจากอายุ ยี่สิบ ปี และเมื่อถึงอายุ สี่สิบห้า ปี จะเพิ่มขนาดขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตถือเป็นโรคชราหรือโรคสามัญชนิดหนึ่งที่เกิดกับผู้สูงอายุ ซึ่งเฉลี่ยในผู้ชายอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป พบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายอายุประมาณ หกสิบ ปี พบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหากอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี จะพบว่าเกิดโรคนี้เกือบทุกคน สอง อาการต่อมลูกหมากโต จะส่งผลต่อการขับถ่ายปัสสาวะโดยตรง เนื่องจากต่อมลูกหมากไปกดท่อปัสสาวะทำให้ตีบเล็กลง ซึ่งมีอาการแตกต่างกันไปในแต่ละราย และอาการกับขนาดของต่อมลูกหมากที่โตขึ้นอาจไม่สัมพันธ์กัน บางคนอาจมีต่อมลูกหมากโตมาก แต่มีอาการเพียงเล็กน้อย เพราะยังมีปัจจัยอื่นๆเกี่ยวข้อง ทำให้ผู้ชายจำนวนไม่น้อย ที่ละเลยอาการต่างๆของต่อมลูกหมากโต และคิดว่าไม่เป็นไร สาม โรคที่อาจตามมาจากการที่ต่อมลูกหมากโต เนื่องจากอาการของโรคต่อมลูกหมากโต ทำให้เกิดการขับปัสสาวะออกไม่หมด เกิดการตกตะกอน ซึ่งอาจเกิดการติดเชื้อ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ กรวยไตอักเสบ หรือทางเดินปัสสาวะอักเสบ และส่งผลต่อท่อไตและไตบวม จากการอุดกั้นของทางเดินปัสสาวะได้ค่ะ โรคต่อมลูกหมากโต ในทัศนะการแพทย์จีน เกิดขึ้นจากภาวะเลือดคั่ง ควบคู่กับภาวะพิษร้อน พิษชื้นที่สะสม ทำให้ต่อมลูกหมากเกิดการอักเสบหรือบวมโต เอินเวย์เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อรักษาจากต้นเหตุ และฟื้นฟูโดยองค์รวม เพิ่มการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ เพื่อขับน้ำปัสสาวะที่คงค้าง และเร่งขับเชื้อแบคทีเรียออกจากกระเพาะปัสสาวะ ทะลวงหลอดเลือดและเส้นลมปราณ สลายภาวะเลือดคั่ง และปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดบริเวณต่อมลูกหมาก ขจัดพิษร้อนและพิษชื้น เพื่อลดอาการอักเสบและบวมโต เสริมสร้างภูมิต้านทานของระบบทางเดินปัสสาวะ อาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะขัด ปัสสาวะเล็ด หรืออาการอื่นๆที่เกิดจากต่อมลูกหมากโต จึงค่อยๆดีขึ้น การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า